อยากหายอ่ะไม่ได้ทรมานเป็นกระดูกนะเขาบอกกระดูกซับเ้นนิ้วมันจะกำไม่ได้มันชาไงอตอนแรกเลยนะเขาจะผ่าก็ไม่อยากผ่าไงก็กลัวมากถ้าผ่านนี่บัวกลัวเดินไม่ได้กลัวกลัวติดเตียงไงเออกลัวมากถึงภาวนาไงว่าอย่าให้ติดเตียงให้ให้ทำอะไรให้ได้ให้ไหวอ่ะใช่ัราต้องคนเราต้องยืดเีพบอ่ะแต่เมื่อกี้น,นี้ดีแล้วก็เออเออมันมันก็ดีจริงๆชาหายก็ดีใจไปเยอะแล้วนะ ชื่อรอรชรโอ้ไม่จะไม่จะปวดนะปวดกระดูกปวกระชาอันนี้ก็ก็หยุดทําขนมอะไรอย่างทำบันชาไงขุนพาคูอะไรมันชาอนะ่ะโอ้โนี่ที่ป้าเป็นนะป้าขยับตัวไม่ได้เลยนะอเอวเนี่ยนอนอูลุกพริกก็ไม่ได้พิกตัวก็ไม่ได้จะเดินก็ต้องค่อยๆเอาขาอ้นี่ไปเลย ใส่ผ้าใส่กางเกงก็ต้องต้องนั่งต้องเอาค่อยๆเอาสอยเข้ามาน่ะขาน่ะมันยกไม่ได้เราทำกับข่าตัวนี้ช้าบางทีจะมีบางทีจะหั่นหั่นหมูหันอะไรบางทีก็โดนนิ้วเจ้าของอ่ะมันชาไงไปโรงพยาบาลไปรักษาโกระดูกตลอดแต่มันก็ไอ้คามชามันก็ไม่หายอ่ะเขาไปทำไกล์ผ้าบำบัดมันจะล้าลงสะโพกถึงขาเออก็ทำมาแล้วก็กินยาเต่บางทีหมอเขาให้แนะนำก็เอาน้ำร้อนประคบก็ทำทุกอย่างที่เขาแนะนำ แต่พยายามไม่ให้เขาไม่ให้หิวของหนักแต่เราทาของเราก็ต้องหิวมันก็ต้องทำมันช้ามากๆมันจะหยิบอะไรมันจะไม่รู้สึกเป็นกระดูกเขาบอกกระดูกทับเส้นตอนแรกไปหาเลยครับตอนนิ้วมันจะกำไม่ได้ตอนแรกเลยนะเขาจะผ่าก็ไม่อยากผ่าไงเขาบอกขอให้กินยาคือกลัวมากถ้าผ่านีิดบัวก็ได้หมอก็กินยาก็มาเรื่อยๆเมื่อก่อนมันก็กำไม่ค่อยได้นะมือมันจะกำไม่เข้าผ่านเนี่ยตามนิ้วอ่ะมัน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 เขาเรียกเขาเรียกนิ้วล็อกเหมือนอย่างนี้ ที่มันจะกําไม่เข้าเลยอ่ะนะั่นแหละมันก็เป็นสาเหตุที่มันจะชาตลอดเลยตอนนี้มียาแ้วขวดกินยากลัวน่ะกลัวเดินไม่ได้กลัวกลัวติดเตียงไงเออกลัวมากถึงภาวนาไงว่าอย่าให้ติดเตียงให้ให้ทำอะไรให้ได้ให้ไหวอ่ะเพราะเปื่อนคนหลักแต่ไม่นคนดูแลแม่ดูน้าอะไรในบ้านเงนี้ยแตวถ้าเราเป็นสักคนนึงก็ไม่ไหวแล้วไม่มีคนดูแล ประเด็นี่ดีแล้วก็เออเออ,อมันมันก็ดีจริงๆชาหายก็ดีใจไปเยอะแล้วนะมันมันไม่มีเหลือที่ที่ให้เวลาตื่นขึ้นมันไม่ชาเดี๋ยวตัวนี้ก็ดีใจเลยร่งไปเลยมั่นใจจริงๆนั่นไม่กล้าจึงขั้นมาเสนอเยอะนั้นแต่ไม่กล้าเลยนะไม่เคยตัดสินใจซื้อเลยม,มาผลิตภัณฑ์ตัวนี้เออตัดสินใจซื้อเลยก็ตัวเพราะเห็นแล้วไงก็เนี่ยที่ที่ป้าเขากินนี่แหละเขาบอกว่ากเดินตอนแรกก็ติดเตียงไงแกหาแล้วก นาติ่งอีกคนหนึ่งแกก็บอกเออกินแล้วดีแกบอกเออก็บอก,อก,บอกลองกินดูแกก็เป็นเหมือนกันแกบอกเออก็ลอก็เลยลองบอกเขาลองเลยทดลองเลยเลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพราะว่ามันเห็นผลจริงๆมันไม่ได้เราไม่ได้มีใครมาอะไรเรานะแต่ได้พูดจากใจจริงเลยนะเห็นกับตัวนดะีลองกับตัวนะเดี๋ยวบอกเดี๋ยวลองสักเดือนหนึ่งหจะนะจริงจริงจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย